สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับการบันทึกเสียงหรือว่าการอัดเสียงบรรยายของเรานะครับเพื่อนำไปใช้กับสื่อการสอน ว่าถ้าเราอยากอัดเสียงเนี่ยเราจะต้องใช้โปรแกรมอะไรอัดอย่างไรแล้วก็ปรับเสียงอย่างไร มันถึงจะมีคุณภาพดีนะครับ จะแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Audacity นะครับโปรแกรม Audacity นี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน 2.1.2 Release นะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์หรือว่าจะให้ดาวน์โหลดโปรแกรมใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ท่านสามารถ ดาวน์โหลดแล้วมาติดตั้งโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ใช้งานก็ง่ายนะฮะ วิธีการบันทึกเสียงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องไปที่เมนู Edit ก่อนนะครับ แล้วไปที่ Preference แล้วมาดูว่า device ของเราเนี่ยหรือว่าการ record ของเราเนี่ยดู device เนี่ยว่าไมโครโฟนเนี่ยมันตรงกับไมค์ที่อยู่ในเครื่องของเราหรือเปล่านะครับ ถ้า เราคลิกเลือกไมค์ ที่เราใช้แล้วนะครับโอเคนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็กดโอเคนะครับ เมื่อเราเลือกไมค์เสร็จนะครับ เราก็พร้อมที่จะบันทึกเสียงนะครับ ซึ่งจะมีปุ่มให้เราเลือกอยู่ข้างบนนี้ครับหยุดชั่วคราวเล่นหยุดนะครับ เดินไปหน้าสุดเดินไปหลังสุด แล้วก็บันทึกเสียงจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการบันทึก วิธีการเมื่อเรากดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะเริ่มให้เราบันทึกเสียงได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทดสอบการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity ผมบันทึกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทดสอบฟังโดยการคลิกที่ปุ่ม play ทดสอบการบันทึกเสียง ด้วยโปรแกรม Audacity เรียบร้อย จะเห็นว่านะครับเสียงหรือว่าคลื่นเสียงตรงนี้นะครับ ยัง เบานะครับยังเบา ทีนี้เราจะปรับคลื่นเสียงนี้ให้มีคุณภาพหรือให้ดีขึ้นทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเลือกทั้งหมดเลยก็คือ Ctrl A นะครับ ก็จะเป็น สี มืดหรือสีทึบขึ้นมาทั้งหมดนะฮะ จากนั้นให้ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Effect นะครับ แล้วเลือกเมนูที่ชื่อว่า Compressor ตรงนี้ครับ คลิกลงไปนะฮะ แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างที่มันเป็นเส้น curve นะครับ แบบเนี้ยนะฮะ ตรงนี้เราไม่ต้องปรับค่าอะไร ถือว่าเป็นค่า default ของโปรแกรมที่ช่วยปรับให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่กดปุ่มโอเคได้เลย สังเกตนะครับคลื่นเสียงของเรานะครับ จะขยับตัวสูงขึ้นนะฮะแบบนี้นะฮะ จากนั้นเราจะปรับเพิ่มเติมอีก ไปที่ Effect ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เราจะมาเลือกเมนูที่ชื่อว่า Equalization นะครับเพื่อจะเพิ่มเสียงนะครับ เสียงที่เราจะเพิ่มให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ได้แก่นะครับตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้ อันดับที่ 1 ให้เลือกเป็น Bass Boost นะครับ Bass ก็คือเสียงต่ำนั่นเองให้เพิ่มเสียงต่ำเข้าไปนะครับ กดปุ่มโอเค สังเกตนะครับคลื่นเสียงตรงนี้นะฮะ จากนั้น Effect อีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ Equalization อีกนะครับ ทีนี้เปลี่ยนจาก Bass Boost เป็น Treble Boost Treble ก็คือเสียงแหลมนะฮะก็คือยกระดับเสียงแหลมของเราขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อให้เสียงมันดังชัดเจนมีคุณภาพนะฮะ เมื่อได้ทั้งเสียงทุ้มและก็เสียงแหลมยกระดับขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้มันอาจจะมีการโอเวอร์หรือว่าจะมีการเสียงมันแตกมันดังเกินไปอะไรทำนองนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการปรับระดับเสียงให้มันพอดีโดยการไปที่เมนู Effect นะครับ แล้วไปที่ตรงนี้ครับ Normalize นะครับ Normalize นะครับก็คือการวิเคราะห์เสียงว่าถ้าเสียงมันเกินมันจะต้องทำการตัดนะครับหรือ remove ส่วนที่ เกินนั้นออกไปนะครับเพื่อให้เสียงอยู่ในระดับที่พอดีนะครับตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคลิกโอเคได้เลยนะครับ จะเห็นว่ายอดคลื่นนั้นจะถูกปรับแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับทีนี้เราจะนะครับมาลองฟังเสียงดูอีกสักครั้งหนึ่งครับกด play
ทดสอบการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity
จะสังเกตเห็นว่านะครับตรงนี้จะมีเสียงซ่าหรือ มีเสียงน้อยรบกวนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกำจัด เสียงตรงนี้ได้ยังไงนะครับวิธีการก็คือนะครับให้เรานะครับ คลิกเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วก็คลุมดำนะพื้นที่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพื่อจะเป็นการเลือกตัวอย่าง ของเสียงที่เป็นเสียงรบกวนหรือเสียงน้อยนะฮะ จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนู Effect นะครับ แล้วมาที่ Noise Reduction ตรงนี้ครับ คลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Get Noise Profile นะครับเพื่อจะเป็นการ คัดลอก Noise ตัวนี้ไว้นะครับว่าเราจะ ต้องการลบ Noise ระดับนี้แหละทิ้งไปนะครับคลิกหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยนะครับหน้าต่างนี้ก็จะถูกปิดไป จากนั้นให้เรากดปุ่ม Ctrl A นะครับ เพื่อเลือกคลิปเสียงของเราทั้งหมดนะครับที่เราบันทึก แล้วให้ไปที่เมนูเลือก Effect นะครับจากนั้นมาที่ Noise Reduction อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้กดปุ่มโอเคอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไร ปั๊บ เห็นไหมครับ สังเกตเสียงตัวนี้ครับ จากที่ขยึกขยือมีเสียงตอนนี้เงียบเลยนะครับ เป็นเส้นตรงแบบนี้เราเรียกว่าไม่มีเสียงรบกวนใดๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเสียงคลิกนะครับ เราต้องการจะลบทิ้งก็แค่คลิกเมาส์ใช้ไว้คลุมดำตรงนี้นะครับ แล้วก็กด delete ที่แป้นพิมพ์ทิ้งได้เลยนะครับ เมื่อเราทำได้ประมาณนี้แล้วนะครับ มาทดสอบเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทดสอบการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity
โอเคนะครับ จะเห็นว่านะฮะไม่มีเสียงรบกวน เสียงของเรามีคลื่นเสียงที่มีน้ำหนักมีคุณภาพน่าฟังและก็ชัดเจนนะครับ เมื่อเราปรับเสียงได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการบันทึกนะครับ บันทึกไฟล์เสียงของเรานี้ไปใช้ในสื่อของเราไม่ว่าจะเป็นสื่อ PowerPoint สื่อ CAI สื่ออะไรต่างๆ ที่เราต้องการ วิธีการบันทึกไฟล์ทำอย่างไรนะครับ ก็คือให้ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วเลือก Export Audio ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะฮะ จากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะไปเก็บไว้ที่ไหน Library Music อย่างเงี้ยนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Test ทดสอบเสียงนะครับ TEST นะครับ นามสกุลไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ wave นะครับ เป็นไฟล์ wave ซึ่งเราสามารถนำไฟล์นี้ไปใช้ได้แทบจะทุกโปรแกรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเสียงต่างๆ นั่นเองนะครับ กดปุ่ม Save กดปุ่มโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือวิธีการบันทึกเสียงแล้วก็การปรับแต่งเสียงให้ดีมีคุณภาพด้วยโปรแกรมฟรีที่ชื่อว่า Audacity